ครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่ห้าครับผม ห้ามิถุนาหกเจ็ดครับผม นู่นครับ ตามตั้งนานครับผม ไม่รู้จะเป็นผึ้งใหม่หรือผึ้งแก่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวลมมาผมยืนดูอยู่ครับ อย่างเงี้ยไม่แก่ก็ยังไม่เป็นดีครับแต่ว่าไม่ไหวนะลมมานี่ครับ ดำๆข้างบนครับผมต้นมะม่วงป่า เออลมมาแรงก็ไม่ไหวครับเพื่อนๆ น่าจะพอได้อยู่ครับ นี่ครับ ลมแรงเลยครับวันนี้ ลมมาไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ โอเคครับจัดได้อยู่ครับตรงนี้ ตามจากดอกแต้วครับผม อีกรังหนึ่งเป็นผึ้งใหม่ครับ เจอสองรัง รังนี้จะเดินกลับครับผมมาเจอ ถึงว่ามันกินเยอะมีสองรังครับผมอีกรังหนึ่งใหม่เอี่ยมเลย แต่ทั้งนี้น่าจะพอได้ครับ ขึ้นลุยเลยครับ น่าจะพอได้แหละ มีเครือขึ้นพอดีครับผมไม่ได้เตรียมธงเตรียมทอยมา ขึ้นไปวัดดูครับผม ลมแรงอยู่แต่ไม่ค่อยไหวครับผม ไม่ไหวเลยแหละยืนดูตั้งนานแล้วครับ ไปครับผม นี่ ครบเสร็จแล้ว ขึ้นทางเครือเลยครับ ลมแรงนี้อันตรายคนเพื่อน ขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวขออนุญาตจุดครบก่อนครับผม เดี๋ยวขึ้นไปจุดไม่ติด แต่ดูทรงผึ้งน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าวันครับผม ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าไม่ได้ เจอแล้วต้องจัดครับผม ไปครับจุดครบแล้ว อู้ ไฟ ไฟจะลุกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไฟลุก โอ้ ดุครับ ไฟครับ โดนควันละ นี่ครับข้างบน เพิ่งน่าจะสิบ สิบวันครับเพื่อน โอ้ ได้อยู่ครับงามอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำข้างบนครับผม ครับน้ำเพื่อน ลมแรงครับผมเพื่อน เสียวมากเลย สวยครับเพื่อน ช้าไม่ได้จะดูดน้ำหมดครับผม เยี่ยมเลยครับ ฟุกครับผม โอ้ มีดร่วงซะงั้นเพื่อน มีดขึ้นมาเล่มเดียวด้วย โอ้ อะไรครับ ขอนไม้ครับผม นี่ครับผม มีดหลุดมีดหลุด เรื่องเกสรก่อนครับ โอ้เกสร เป็นกิโลเลยเพื่อน ลมก็แรง เรื่องเกสรก่อนครับผม โอเคครับ พอได้ครับผม รังใหญ่อันนี้ เริ่มเงียบครับผม อยากสักขวดนึงครับผมก็ยังดี นี่ครับ เต็มๆเลยครับผม ก็ออกของครับผม เริ่มต่อยแล้วครับ สองชิ้นครับผม โอ้ โอเคหนึ่งชิ้น ไม่ต่อยแล้วครับ ใส่ถุงก่อน ไม่ต่อยครับผม นี่ก็ดันมาล่วงโอ้ย หนึ่งชิ้น ชิ้นครับ โอ้ สองชิ้นครับ เดี๋ยวหย่อนลงก่อนครับเพื่อน ไปครับเพื่อนลงครับผมขอบคุณครับ ครับผม ลงมาแล้วครับดับครบต่อไปเหมือนเดิมครับผมเพื่อน ดับสนิทครับผม สายต้นไปดูมาแล้วครับไม่มี ออกไปแล้วครับ โอ้ ร้อนเพื่อน ร้อนสุดๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเก็บโครงเก็บของครับผมผึ้งยังตามอยู่ ดุทุกรังครับผม ครับผม มาถึงรถแล้วครับ โอ้โหผึ้ง หนักเกสรครับเพื่อนๆดูครับ เกสรเป็นกิโลเลยครับ เกสรดอกแต้วครับผม ดอกแต้วดอกมะค่า เป็นกิโลเลยครับ ผึ้งหนักเกสรครับผม น้ำหวานได้ประมาณสัก น่าจะขวดอยู่ครับ กิโลกว่าๆอยู่ เอาแล้วครับพอได้ดีกว่าไม่เจอครับผมนึกว่าจะแห้วซะแล้ว มาพุกตอนเดินกลับครับผม เห็นลงกินเยอะก็เดินตามดูเป็นผึ้งใหม่รังหนึ่งแล้วก็ ขากลับมาเดินมาอีกทางหนึ่งมาฟุกเจอครับผม ถือว่าฟุกเลยครับรังนี้ ไปครับผมไปต่อครับผมนี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับเพื่อนๆรังที่สองครับผมอันนี้เขาชี้เป้ามาครับผมโอ้โหควัน ขึ้นมาแล้วครับ ควันขโมงเลย นี่ครับ หัวน้ำอุ้มอยู่ คนละโซนกับที่ผมเอาเมื่อเช้าครับผม รังใหญ่ครับ ไปครับผมจุดครบแล้ว มดแดงเยอะครับผมเพื่อน ครับเพื่อน หัวน้ำครับผม หัวน้ำเบ้อเร่อเลยครับ พอได้แบ่งกันครับผม เดี๋ยวขอแต่หัวน้ำครับผมตอนไว้ ทางกล้องครับผม พอดีมีดเล็กหล่นตั้งแต่หลังแรกครับผม หาไม่เจอ ก็เลยต้องใช้มีดใหญ่ครับ ก็เลยต้องใช้มีดใหญ่ เกสรดอกคิงครับผม โดนน้ำหน่อยนะครับ เกสรดอกนางดำ เดี๋ยววางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเล่มดีๆก่อน โอ้ยรังขาด ว่าจะตอน โอ้ รังขาดก่อนซะงั้น โอ้ รังขาด โอ้ โอ้ย วางไว้ก่อนครับ ว่าจะตอนรังขาดซะงั้น โอ้ ขึ้นไปไม่ถึงนะเพื่อน ยังไม่เห็นครับ เสียหัวเลยรังขาด เดี๋ยวเริ่มเกสรก่อนครับ สอนให้ดีก่อน ให้เพื่อน มีดใหญ่ไม่มีใช้มีดเล็กครับผม ขอสองชิ้นครับ ขอสองชิ้น มีดเล็กไม่มีใช้มีดใหญ่ พูดผิด โอเค น้ำดอกเข็งเหลืองครับผม แบ่งสองถุงครับผม จะได้แบ่งเป็นถุง โอ้ เดี๋ยวนะครับ แฝง แฝงน้ำก่อน โอเคครับ ลงหน่อย โอ้เสียดายเขาจะตอนไว้รังขาด ต่อยนัวเลยครับ รังขาดโอ้เสียดาย เสียดายรังขาด ต้องเอารังครับผม โอ้ รังสุดท้ายแล้วกลับบ้าน ไปครับเพื่อนลงครับผม